เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ชมรมพุทธรักษาจังหวัดยะลา ได้จัดกิจกรรม เครือข่ายเยาวชนจิตอาสารักษ์บวร ประจำเดือนกรกฎาคม ภายใต้การดำเนินงานของฝ่ายกิจกรรม นำโดย นางชยานี จินตประสาท ประธานชมรมพุทธรักษาจังหวัดยะลา ได้นำนักเรียนจากวิทยาลัยเทคนิคยะลา จำนวน ยี่สิบห้า คน เข้ากราบนมัสการ พระปลัดบุญเดช ฉันทธรรมโม วัดเวฬุวัน อำเภอเมือง จังหวัดยะลา เพื่อขอความเมตตาให้พระอาจารย์นำดำเนินกิจกรรมของชมรม อาทิ การสวดมนต์ การรับศีลห้า การนั่งสมาธิ การถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และการทำนุบำรุงศาสนสถาน ทั้งปัด กวาด เช็ด ถู เสนาสนะต่างๆ ภายในวัด โดยนักเรียนต่างตั้งใจรับบุญกันอย่างเต็มที่ในทุกๆกิจกรรม เพราะพระอาจารย์ ได้แนะนำว่าทุกกิจกรรมหากทำอย่างถูกหลักวิชา นั่นคือทำด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย ทำด้วยอารมณ์สบายอย่างมีความสุข และสนุกกับสิ่งที่ทำ ก็จะทำให้ได้บุญอย่างเต็มที่ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ฝ่ายกิจกรรม ชมรมพุทธรักษาจังหวัดชายแดนใต้ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยพุทธในพื้นที่ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ คือการฝึกอาราธนาศีลห้า และการกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม การทำสมาธิ ตลอดจนการทำนุบำรุงวัดวาอารามในพื้นที่ เป็นกิจกรรมที่จะก่อให้เกิดผู้นำเยาวชนรุ่นใหม่ ผู้มีหัวใจรักในการสั่งสมบุญกุศล รักพระพุทธศาสนา ทำให้เยาวชนเป็นทั้งเด็กเก่ง ดี และมีความสุข